ด่านที่ 8 ด่านเปลี่ยนแปลงชะตา พระโอวาทพระพุทธจี้กง ชะตาชีวิตจะดีหรือร้าย อย่าได้เอาแต่ถามพระถามเจ้า หากเจ้าต้องการให้ปีต่อไปดียิ่งขึ้น ก็จงพิจารณาว่าปีนี้เจ้าทำเรื่องที่ละอายแก่ใจหรือเรื่องที่ดีมากกว่ากัน ช่วยเหลือคนได้เท่าไร สละทานเท่าไร ส่งเสริมมวลชนแล้วเท่าไร หากสิ่งที่เจ้าทำในปีนี้เป็นเรื่องดีมากกว่า ปีต่อมาย่อมดีกว่าปีนี้แน่นอน หากปีนี้เจ้าทำเรื่องร้ายมากกว่า ทำธุรกิจที่คดโกง ไม่ซื่อสัตย์ พูดติฉินนินทามาก ไปในสถานที่ไม่ดีมาก ทำเรื่องเลวร้ายมาก ก็ไม่ต้องไปถามพระถามเจ้า หรือเสี่ยงเซียมซี ก็รู้ได้ว่าปีต่อมาโชคชะตาจะเป็นอย่างไร หากปีนี้เจ้าทำความดีไว้มาก ต่อให้ปีหน้าก็จะต้องเจอกับเคราะห์หามยามร้าย ก็สามารถแปลร้ายให้กลายเป็นมงคลได้ นี่คือหลักสัจธรรม คือหลักสัจธรรมที่เป็นจริงและเที่ยงตรงที่สุด แต่คนจำนวนมากทำไม่ได้ ดังนั้นการบำเพ็ญนี่แหละที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ จะต้องเริ่มต้นจากที่เปลี่ยนแปลงนิสัยความเคยชินเสียก่อน และนิสัยความเคยชินนี้ก็บ่งบอกถึงระดับคุณธรรมของผู้บำเพ็ญแต่ละคน หากบำเพ็ญจริง แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้จริง นิสัยย่อมดี ความเคยชินย่อมดี คิดดี พูดดี ทำดี ย่อมเปลี่ยนให้ชะตาชีวิตดีอย่างแน่นอน ใจเที่ยงตรงคือพุทธะ ใจผิดเพี้ยนคือมาร ใจโลภคือเปรต ใจหลงคือเดรัจฉาน ด่านที่ 9 ด่านบำเพ็ญคุณธรรม พระโอวาท พระพุทธจี้กง คุณธรรมนั้นเป็นเรื่องสำคัญ และจะต้องเน้นหนัก เพียรสั่งสมคุณธรรมบารมีกันเถิด อย่าได้มองข้ามความสำคัญนี้ ถึงแม้คุณธรรมจะไร้รูปลักษณ์ให้จับต้อง แต่คุณธรรมสำแดงออกให้เห็นได้จากอุปนิสัย อารมณ์ ความคิด คำพูด และการกระทำในชีวิตประจำวันของศิษย์ทุกคน จึงไม่ควรละเลยไม่ใส่ใจ ผู้บำเพ็ญจะงดงามสมบูรณ์ ทั้งกาย วาจา ใจ จะต้องถึงพร้อมด้วยคุณธรรมเสียก่อน จะถึงพร้อมด้วยคุณธรรม จะต้องเริ่มฝึกฝน เปลี่ยนแปลงตนตั้งแต่บัดนี้ อย่ารอให้ใครมาพูดชี้ชัดว่า ศิษย์บกพร่องตรงส่วนไหน เพราะว่าไม่มีใครอยากฟังคำตำหนิ จึงมิต้องรอให้ใครมาบอกเรา มาตักเตือน แต่เราตัวเราเองจะต้องทบทวนสำรวจแก้ไขในทุกวัน ไม่ผิดซ้ำ หากดีแล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมในทุกวัน อย่างนี้จึงเรียกว่าบำเพ็ญก้าวหน้า จึงเรียกว่าสั่งสมคุณธรรม